เขาจะชอบพูดบอกว่าเขาเป็นทนายคนเดียวทนายโหนกระแส
อุ้ยตาย
เงินแปดแสนกับเงินสี่แสนนะคืนเขาได้ไหม
ตรงๆเลยครับ ผมคืนไปแล้วแปดแสนครับผมมีหลักฐานการคืนครบครับ
นี่นะนี่ส่งภาพนี่ส่งภาพอะไรเนี่ย
อันนี้เป็นเงินหนูนะคะคุณเลิกกล่าว
เงินเขา
เงินตอนที่เขาเอาไปให้คน
อ้างนะ
ไอ้บ้า
ใช่ค่ะ
คุณบ้าปะเนี่ย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไอ้ที่เขาถือเงินเป็นภาพที่ว่าผมเอาเงินไปให้เขาไปปิดรถในวันนั้นนะครับผมก็สู้คดีผมก็ฟ้องคดีไปนะครับ
คุณเลิกเท็จได้แล้วค่ะคุณทนาย
ลากบางอย่างงั้นคนก็กินข้าวกันเพ่เขาหลู่เหลือง
หนูเป็นตัวแทนของจังหวัดพรรคการเมืองพรรคหนึ่งซึ่งทนายคนนี้ค่ะได้เข้ามาเป็นผู้สมัครพรรคการเมืองแล้วหนูเป็นตัวแทนที่คัดเลือกผู้สมัครสสสามเขตค่ะจังหวัดภูเก็ตค่ะ
ภูเก็ตนะครับ
หนูก็มาจับได้ว่าเขามีผู้หญิงที่เจอเป็นบุคคลเลยค่ะก็ประมาณหกคน
อุ้ยตาย
โอ้
โอ้
ใช่ค่ะ
หล่อจัด
หนูก็ตีตัวออกห่างก็ตามหนูตามคุกคามตามไปทุกที่ที่หนูไปอะค่ะแล้วก็ไปดักรอแล้วก็เหมือนจะกระชากหนูขึ้นรถหนูไม่ยอมขึ้นก็มีการยื้อยุดกันหรือว่าตบตีกันเขาเดินเข้ามาใช่ไหมจะทำร้ายหนูพี่คนนี้เป็นพลเมืองดีเข้ามากันหนูไว้ค่ะเขาบอกว่าหนูมีชู้
อืม
แต่ขอโทษนะคะหนูไม่เคยแต่งงานหรือจดทะเบียนสมรสและหนูแยกกับเขามานานมากแล้วค่ะเขาบอกว่าเขาเป็นนักกฎหมายเขาสามารถทำให้ถูกเป็นผิดผิดเป็นถูกได้แล้วก็ไม่มีใครมากล้าทำอะไรเขาเพราะเขาบอกว่าเขาเป็นทนายดังเขาจะชอบพูดบอกว่าเขาเป็นทนายคนเดียวทนายโหนกระแส
อุ้ยตาย เดี๋ยวนะน้อง
ค่ะทนายดังภูเก็ต ค่ะ
ผมไม่เคยพูดว่าผมได้ไปออกรายการโหนกระแสแต่ประชาชนเขารับรู้ของเขาเองเขามาที่ผมเพราะว่าเขารู้ว่าผมได้ออกรายการแล้วผมก็ไม่เคยไปกล่าวอ้างอะไรเรื่องไปออกโหนกระแสนะครับ
อืม
แล้วการที่ทนายความมีเด็กที่เขาบอกว่าหกคนนี่จริงไหม
ผมไม่ได้มีหกครับผมมีสิบสามคน
โอ้โห
เขาคือคนที่สิบสามคือคนสุดท้องที่ผมมีเลยครับ
หล่อสุด โอ้โห
พูดตรงๆเลยผมก็ชัดเจน
ทนายจ้างคนเนี่ยไปคุกคามเขาเปล่า
ไม่เคยครับไม่ได้มีตังค์ไปจ้างขนาดนั้นครับแค่ไปดูว่าไปเรียนหรือเปล่าถ้าไปเรียนก็จะไปหา
มันมีรูปเนี่ยของไอ้ ผมขอคุยกับพยานคนหนึ่งนะคุณฟังไว้ด้วยนะ
คือมันใช้ให้พวกผมไปตามพี่เอแล้วก็มันส่งแชทมาว่าถ้าเจอก็ให้เสียบเลยหรือว่าก็ให้อุ้มขึ้นรถเลยผมมีแชททั้งหมดครับ
เพราะอะไรก็ถึงต้องให้ไปอุ้มผู้หญิงคนนี้
เขาแค้นนะครับที่ว่าพี่เอเลิกแล้วก็พี่เอแกรู้ความลับของทนายนี่มากนี้ก็มากไปพี่
เงินแปดแสนกับเงินสี่แสนนะคืนเขาได้ไหม
ตรงๆเลยครับ ผมคืนไปแล้วแปดแสนครับผม
ไม่เคยคืนค่ะ
อ่ะเขาคืนไปแล้ว
มีหลักฐานการคืนครบครับ
นี่นะนี่ส่งภาพนี่ส่งภาพอะไรเนี่ย
อันนี้เป็นเงินหนูนะคะคุณเลิกกล่าว
เงินเขา
เงินตอนที่เขาเอาไปให้คน
อ้างนะ
ไอ้บ้า
ใช่ค่ะ
คุณบ้าปะเนี่ย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับเป็น
ใช่
ลาก
เงินที่ผมได้ค่า
ค่ะ
มันไม่ใช่แล้วทนาย
คดีมาครับ
เฮ้ย
โอ้ย
ไม่ใช่ครับไอ้ที่เขาถือเงินเป็นภาพที่ว่าผมเอาเงินไปให้เขาไปปิดรถในวันนั้นนะครับผมก็สู้คดีผมก็ฟ้องคดีไปนะครับ
คุณเลิกเท็จได้แล้วค่ะคุณทนาย
พี่แก้วหวานะ บางอย่างนั้นไม่ต้องซับซ้อน ผมว่าคุณเป็นทนายนี่บางอย่างคุณพิษคุณคุณหลับพิษตาลากบางอย่างงั้นคนก็กินข้าวกันเพ่เขาหลู่เหลือง
คุณหัดยอมรับความจริงได้แล้วค่ะคุณทนาย